ช่วงนี้ก็ มีปัญหาเกี่ยวกับแบบว่า เวลาตอนนอนชอบติดแบบ เอามือไปขยี้ตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเสร็จปุ๊บตามันก็แดง แบบข้างเนี้ยตาแดง หายไปสองวัน ก็ไปขยี้ข้างนี้ ข้างนี้ก็แดงอีก แล้วก็หายไปอีกสองวัน ข้างนี้ก็ <laughs> ตาแดงอีก สังเกตไหมว่าดูแบบตาแบบ เนี่ยมันยังมันยังแบบว่าแดงๆอยู่เนาะถ้าเทียบกับข้างเนี่ย กล้องมันจะไม่ค่อยชัดนะ ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง แล้วก็แบบ เคยสังเกตไหมว่าแบบไอ้พวกแบบอย่างเงี้ย ผ้าปิดตา ราคามันแพงแพง แล้วเดือนเนี้ยก็ไม่ได้มีงบ ที่จะแบบไปซื้อสินค้าออนไลน์หมดงบนี่คือ หมดทุกบัญชีแล้ว แล้วมันยืดนะดูดิ แล้วเวลาปิดแบบ คือมันก็ยืดอ่ะ มันก็แบบขยื่นขยื่นอย่างเงี้ย ก็เลยได้ไอเดีย อันใหม่มา หน้ากาก เค เอฟ เก้าห้า เอามาปิดตาได้นะ ด้วยความที่ คือตา ตาเราก็แบบว่า มันมีปัญหาอยู่ใช่ไหม เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เอาทิชชู่ที่เป็นแบบแผ่นอย่างเงี้ย เอามาพับสองอันวางทับ เพราะว่าหนึ่ง ไอ้ตรงที่ปิดตาข้างนอกเนี่ย มันจะค่อนข้าง ไม่นุ่มนะ จะสักๆ อ่ะเราก็ได้แบบไอเดีย เฮ้ย เอากระดาษทิชชู่มา มาแปะปุ๊บ แล้วก็ปิดตาอย่างนี้ อ่ะ ปิด อันนี้ก็คล้องหูสองข้างนะ เฮ้ย มันได้ว่ะ มันพอดีเลยดูดิ แล้วเวลานอน อ่ะ นอนให้ดู เวลาเรานอน เรากิ้งไปกิ้งมา มันกิ้งได้เว้ย มันโอเคนะ เห็นไหม โอ้โห ซึ่งกับอันเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ อันนี้แม่งนอกจากจะหลวมแล้วก็กิ้งไปกิ้งมา อ้าว อ้าว กิ้งไปกิ้งมา เป็นไงฮะ ลื่นฮะ ก็เลยคิดว่า เฮ้ย หน้ากากมันอะแดปได้เว้ย เจ๋งว่ะ เราก็ประหยัดเงินเราไปได้เยอะเลย ด้วยการนำ หน้ากาก เค เอฟ เก้าห้า มาปิดตาก่อนนอน กดไลค์เลย แล้วทิชชู่เนี่ยเราก็เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนทุกวัน หลังจากที่เราดึงออกเนี้ย เราก็เอาไปเช็ดอะไรสกปรกก็ได้ ถ้าเราเสียดายกระดาษทิชชู่อะ คือคุณประโยชน์นี่ ดีเลิศเลยนะคะ